สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับ จะค่ำแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่มีแดดเลยนะครับ ปกติวันนี้จะเป็นวันที่ จะต้องไปขายน้ำอ้อยตลาดนัดนะครับแต่ว่ากลัวฝนครับมันมืดตลอดเลย ก็เลยน่าจะขายได้ไม่ดีมากเท่าไหร่เดี๋ยวเผลอๆฝนตกอีก ก็เลยมาทำงานสวนครับวันนี้มา ทำหลายอย่างครับแต่ว่า จ็อบสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ดายหญ้านะครับดายหญ้า อ้อย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามพัน สามสายพันธุ์นะตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็น สิงคโปร์น้ำผึ้ง นะครับเนี่ยยาวตลอดแถวเลยเห็นไหม ฝั่งนี้ จะเป็นอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็จะมีตรงปลายปลายท้ายแถวนั้นก็จะเป็น อ้อยหยวนเจียงนะครับ ใบเขียว เบอร์เจ็ดสิบห้าเห็นไหมโตไวมากเลยปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย ใบเหลืองๆนี้จะเป็นอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับเป็นอ้อยที่ ตั้งชื่อขึ้นมาเองนะครับเป็นอ้อยที่อุปโลกชื่อขึ้นมานะครับ คำว่าอุปโลกหมายถึงว่าการตั้งขึ้นมาเอง นะครับไม่ได้มี ใบ จากกรมวิชาการอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะครับก็คือตั้งชื่อขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกอ้อยพันธุ์นี้นะครับ อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งก็เป็นอ้อย คั้นน้ำนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำที่รสชาติก็ดีนะครับรสชาติดีสีน้ำสวย เขียวสวยนะครับแล้วก็กลมกล่อม แต่ ข้อเสียนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียก็เรียกว่าคุณสมบัติ นิสัย คุณลักษณะอ่าคุณลักษณะของของอ้อยพันธุ์นี้ก็คือ กว่าจะอายุคั้นนะครับต้องสิบสองเดือนขึ้นไปนะครับอายุสำหรับการ คั้นน้ำอ้อยนะครับต้องสิบสองเดือนขึ้นไปถึงจะ มีรสชาติที่ พอเหมาะนะครับแต่ว่า ความหวานเนี่ย ถ้าเกินสิบสองเดือนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันมันจะไม่มันมันจะไม่พุ่งไปเรื่อยๆมันจะค่อนข้างคงที่หรือขึ้นก็ขึ้นหน่อยเดียว นะครับเพราะว่า ผมปลูกมาทั้งหมด สิบเอ่อ ที่ผมเก็บข้อมูลที่สี่มกรา สี่มก สี่มกราปีหกสี่ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เจ็ด วันที่เท่าไหร่ละสี่นะสี่พฤษภา สี่พฤษภาปีหกห้า แต่ว่าตอนที่ผมตัดมาปลูกตรงนี้มันเดือนที่แล้วหนึ่งเดือนแล้ว ก็น่าจะ กี่เดือนนะปี ปีก็อีกสามเดือนกว่าเพราะนั้นเป็นประมาณสิบห้าเดือน รสชาติมันยังดีอยู่เลยมันยังไม่ปี๊ดนะครับมันยังไม่ปี๊ดมันยังคงที่ก็คือรสชาติเกินหนึ่งปีแล้วรสชาติก็คงที่แล้วก็ ไม่ล้มด้วยอ่า ไม่ล้ม นะไม่ล้ม เลยนะครับก็คือระบบรากก็ค่อนข้างโอเค อ่าคราวนี้ย้อนกลับมา คือมันหวาน เมื่อสิบสองเดือนขึ้นไปเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างช้าสำหรับใครที่จะ นำไปคั้นขาย นะครับอยากได้แบบด่วนๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ในในในการหวานช้าเนี่ย ในการหวานช้าและ หวานคงที่ จากนั้นไปเนี่ยจากสิบสองเดือนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะคงที่หรือขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะ เป็นรสชาติที่ไม่ปี๊ดนะอ้อยพันธุ์นี้เป็นรสชาติที่ไม่ปี๊ดกำลังกินเลยฮะพอดีกินเลยแต่ว่า สิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ออกดอก อ่ามันไม่ออกดอก อ้อยสุพรรณบุรีผมปลูกที่หลังอีกหลังสี่ กุมอ่าหลังสี่มกรา ปีหกสี่ นะพอพอเข้าเดือนธันวา ปี เอ้ยสี่มกราปีหกห้าพอเข้าธันวามีดอกแล้ว ปีที่แล้วมันค่อนข้างหนาวนะตอนนั้นนะ ดอกพอหนาวหนาวเนี่ยออกดอกแล้วแต่ ไอเนี้ย ไอเนี้ยปลูกมา ถึง จนถึงผมตัดมาปลูกมันก็ไม่ออกดอกนะประมาณสิบห้าเดือนนะสิบห้าเดือนเออประมาณสิบห้าเดือน มันก็ไม่ออกดอกเออก็ยอมใจเหมือนกันว่า อ้อยนี้มันไม่ออกดอก อันนี้คือข้อดีคราวนี้มันดียังไงถ้าในกรณีที่ อ่าที่มันเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็คือว่า เราคั้นไม่หมดเราตัดคั้นไม่หมดคั้นไม่ทัน ไม่ต้องมันจะไม่มีคำว่าคั้นไม่ทันเพราะว่า อ้อยมันจะก็จะอยู่อย่างนั้นมันไม่ออกดอก อ้อยถ้าอ้อยออกดอกมันจะเริ่มกลวงหมายถึงว่าถ้ามันออกดอกเนี่ยมันจะขยายพันธุ์แตกตัวแตกหนอใหม่แตกกิ่งแตกอะไรเงี้ยเพื่อที่เจริญพันธุ์ตัวมันก็เหมือนจะย่อยสลายลำมันเองเนี่ยเป็นกวงเป็นไส้กวงรสชาติน้ำเปลี่ยนอะไรเงี้ยตรงปลายยอดก็จะ หักแต่มันจะแตกกิ่งด้านข้าง บริเวณปลายยอดอะไรแบบเนี้ยถ้ามาดูน้ำฝน ถ้าอ้อยอายุมากก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่า อ้อยนี้ไม่เป็นอ้อยตัวนี้ไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็คือคุณลักษณะของ อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับก็ที่มาก็ร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นคนที่ เผยแผ่ขยายพันธุ์ตัวนี้ นะครับ ใหม่ๆแรกๆเนี่ยโลละสามสิบบาทบางที่เขาขายกัน นะครับ ผมก็ซื้อมานั่นแหละโลละสามสิบบาทแต่มันซื้อต่อเข้ามาผมซื้อของคนเสรภูมิซื้อมา ซื้อมาสองโลมั้ง ซื้อมาสองโลแล้วก็ปลูกได้ปันแปด แปด เจ็ด เจ็ดหลุมมั้ง เจ็ดเจ็ดหลุม โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นสิงคโปร์แต่ใบจะไม่เขียวนะครับใบจะไม่เขียว อันนี้ปลูกแบบวางท่อนพันธุ์นะครับ นี่วางท่อนพันธุ์ในร่องแล้วก็ดิน ไม่ได้ดินกบนะผมผมตีตีขี้โคลนแล้วก็เอาท่อนพันธุ์แปะ นะปลูกแบบวางท่อนพันธุ์ก็อ้อยงอกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อ่ะส่วนฝั่งนี้จะเป็นอ้อย เบอร์เจ็ดสิบห้านะครับ เบอร์เจ็ดสิบห้าก็เป็นอ้อย ที่มันออกมาจากน่าจะออกมาจากห้องวิจัยนะคราวนี้ คุณสมบัติของมันนะครับ คือผมก็ได้มาต่อต่ออีทอดหนึ่งนะแต่ คุณสมบัติมันคือรสชาติน้ำมันโอเคนะครับเหลืองเขียว กลมกล่อมใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญมัน มันโตไวมาก นะครับเนี่ยปลูกพร้อมกัน อันนี้อันนี้อันนี้สิงคโปร์น้ำผึ้งเห็นไหม อันนี้เห็นไหมเบอร์เจ็ดสิบห้าอันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ยดูเปรียบเทียบ เปรียบเทียบดูฮะ เนี่ย มันจะโตเร็วกว่าใบชันสูงแล้วก็ใบเขียว อันนี้ก็คือลักษณะของอ้อยพันธุ์นี้ แล้วก็ แปดเดือนเหมือนสุพรรณเลยนะฮะอายุการคั้นเหมือนสุพรรณเลยไม่ต่างจากสุพรรณแต่ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วคือสิ่งที่ต่างกันคือใบมันจะพุ่งเหมือนอ้อยสายน้ำผึ้งเรียนใต้พุ่งขึ้นเนี่ย ใบมันจะพุ่งขึ้นแล้วก็ต้นก็จะพุ่งอย่างเดียวเลย แต่ที่หูใบมันจะมีขยัก หูใบมันจะมีขยักเยอะกว่าอ้อยทุกพันธุ์ที่ผมเคยเห็นมาเหมือนหูคนเลยฮะตรงหูใบ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกหูใบเนี่ยนะเนี่ยถ้ามันโตเราจะเห็นชัดเลยขนาดต้นเล็กๆยังเห็นชัดเลยเนี่ยเนี่ยจะมีหยักๆกันเนี้ย อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็คือ คุณสมบัติที่ ผม ผมเห็นลักษณะมันผมก็ดูเป็นละอ่าก็โอเคไม่มีปนละ ถ้าเปรียบเทียบกับสุพรรณเปรียบอะไรกับอ้อยพันธุ์อื่นน่ะเจอหูใบตัวนี้ไปมันแปลกดี มันไม่เหมือนอันอื่น นะครับ โอเค คราวนี้ ผมขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้สิงคโปร์น้ำผึ้งอันนี้เออเบอร์เจ็ดสิบห้าเอาทุกทีนะกล้องกลับไปกลับมา <laughs> ก็ขยายพันธุ์ไว้ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะขยายไปเรื่อยๆนะขยายไปเรื่อยๆแปลงนี้เป็นอ้อยพันธุ์นะครับเนี่ยแปลงนี้เป็นอ้อยพันธุ์ มันก็จะเป็นสีสำโรง ตรงนู้นสีสำโรงแล้วก็หลากหลายพันธุ์นะ อาร์ เค ศูนย์ สาม อ้อยเวียดนามดำไต้หวันอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปอัปเดตอ้อย เขียวไต้หวันละกันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วก็กบโคนนะนี่ นี่ ใบจะค่อนข้างเหลืองนะแต่ถ้าเป็นใบ อ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้านี่ค่อนข้างเขียว ก็ได้เหงื่อฮะได้เหงื่อ ทำทำหยุดหยุด โอ้ ได้เหงื่อได้เหงื่อ เมื่อกี้ก็มีคนสั่งดำไต้หวันหนึ่งท่อนเลยตัดไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง นะอันนี้มีไอ้ อ่าอ่า หยวนเจียงนะครับผมกบกบคนไปแล้วมันแตกหน่อด้านข้างอยู่กบคนไปแล้ว นะครับ มีหลายพันฮะ อ่า ฮาวายลาโคคูน่าอ่าตรงนี้นี่ฮาวายลาโคคูน่าอยู่ตรงนี้ เนี่ยก็จะมีตรงนู้นก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆนี่ที่ใหญ่ๆนู่นอ้อยเวียดนามนะครับ นี่ก็เป็นสีสำโรง เบอร์ริชาร์ดก็มีนะเริ่มโตแล้ว ก็จะมีด่างอาโกกิเนี่ยนี่ใบเหลืองๆแถวนี้ด่างอาโกกิ นี่ครับเขียวไต้หวัน อ่า เริ่มโตแล้วนะครับ เขียวไต้หวันเริ่มโตแล้ว กล้องผม ไม่ค่อยโฟกัสแล้ว สงสัยอยากได้เครื่องใหม่ นี่ครับเขียวไต้หวัน นี่ นี่ครับปลูกไปหลุมครับไปหลุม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 ไปสุดสุดซอยนู่นเลยจนถึงต้นหญ้าใหญ่ๆนู่นนะครับ นี่ครับเขียวไต้หวันนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยน่าจะมี โตไวอยู่นะฮะเป็นอ้อยที่โตไวใช้ได้เลยนะครับ ปลูกที่หลังอ้อยไอ้พวกนั้นอีกแต่ว่ามัน มันเป็นอ้อยที่ลำใหญ่นะก็เลยโตไว เนี่ยโตไวไปเริ่มขึ้นมาเลย อันนี้ส่วนพริกของลุงนะครับเก็บทุกวันเก็บทุกวันขายทุกวัน เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะพริก เก็บจนเมื่อย ปลูกพริก อ่ะนี่ครับสวน ไปครับไป กลับบ้านเดี๋ยวไปเอาอ้อย เจียง กับอ้อยดำไต้หวันเดี๋ยวไปส่งเขาพรุ่งนี้ โอเคครับมืดละมันมันจะเริ่มมืดละไป เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่อิสระนะแต่มีความเป็นอิสระดี นี้น้ำมันท่วม ฝนตกสามวันน้ำท่วมใบเหลืองเลย ก็เลยกบโคนแล้ว อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งก็มีอีกมีอีกส่วนหนึ่งประมาณเหลืออีก สี่ห้ากอนะครับอยู่ตรงนู้นแต่ลำท่วมหัวแล้วแหละ นะก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะเป็นท่อนพันธุ์ให้ เป็นท่อนพันธุ์ได้ ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็นท่อนพันธุ์ไม่ได้ยังเพิ่งปลูก เจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ